สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องไปลุงทำไมทางไปมันหกแท้นี่บ้านยายนี่ ตีทำไมไม่ขึ้นมาปีนต้นมะพร้าว มามาเบิ่งบ้านยายก่อนพี่น้องเอ้ยป้าตะคือมาหกแทนนี่นะ ยายจ๋าขอใบ นี่ยายจ๋า
โอ้ยคิดตังร้อนเลย
ยายขอใบ เอ่อใบกล้วยหน่อยเด้อไปห่อข้าวต้ม เอาเลยเนียงเอาเลยเฮ้
เก่งนะเอาเลย
ทางเขาเดินจนแปลนรถโจรนี่นะ
ขึ้นได้
กลัวอะไร
มันร้อนแล้วจุดปูผักสอง สวยหรอกนี่
สิให้ ลุงเพิ่นเอาใบตองให้พี่น้องเอ้ย ข้างบ้านยาย
ย้าย
พี่ โลกมากเลยนะ
ย้ายไม่ลง
จ๊ะ พี่เป็นว่าสิจ้างพ่อน้องเท็นทางอยู่ น้ำว้าใช่ไหมลุง
อืม
ครับ
มันว่าและปลาซิว ไอ้สิ
หอยทากเข้าออกเต็มเลยนะนี่ มองให้สวยๆจ้าคุณลุง
สวย
การนี้ก็สวยนี่
นี่เนาะ นี่เนาะ
ไหน
เนี่ย
เลยลงมานิดหนึ่งค่ะใบเนี่ย โอเค จ้า
ไหน
สวยแล้วลุง
ที่ไม่ได้
เอาไม่สีแค่หนูด้วย
พอแล้วบอก
จ้าสามก้านพอ สิไปห่อไปสิไปห่อนั่น
นี่เขาไปไปไหนนี่
ห่อข้าวต้มกิน
อ๋อ
แบกมาให้หนูที่บ้านก็ได้เด้อ
อืม หืม อุปสรรค ปานุย
มันดู
โด โอยราโด
งูตายเกี่ยวอยู่ที่ไหนจี
โดนกะทิบ่เฮ้ย ฮะ
ลงไป ไป
ให้เป็กครับ อันนี้ค่อยมาเอาเด้อไม้เจ้าน่ะ
นี่แหละไป
ป้าลุง
ฉลาดไอ้นี่นะ
นี่ อันนี้ข้าวแมวที่จะงามาให้ใช่ไหม
เออ มันฉลาดไอ้นี่มันเก็บแบบผัดตึ๊บ แต่ตอนมันมีเงินไปขออีกอย่าง เออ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 คือมิดด้วยเนอะ
ใช่ แต่บาท ขอสามก้านพี่น้องก็สิไป ห่อข้าวต้มกิน โอ้ยเนาะคือมาโหกแห้งแถวบ้านนี่วะ เนาะ พี่ อืม ใบลังจืดไม่ได้ จะไปห่อข้าวต้มกิน
เออเขาเติมหมูบอก
เต้ เจ๊ก
เออแกแม่ลูกไอ้เขา
<laughs> ไอ้นอนเคยหอบ
ว่าเก็บนี้
ยายยายสั่งอีก ไอ้นอนห่อไม่สวยหรอกยาย ไอ้นอนห่อไม่สวยดอก บ้านยายรกขนาดเลย มื้อนี้บ่ได้ไปบ้านหายายสาซ้ำ นั่นน่ะ เอาอันนี้เจ้าเดี๋ยวหนูจะมาตากตรงนี้ เอาไหม
คือจ้าคือจีจ้า
ลูกลูกเยี่ยมไหมไว้ให้หนูตรงนี้หน่อย
มือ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 พอไปนี่จ้า
ไว้ให้มันโดนแดด มันจะได้เหี่ยวไม่ไหว
คือจีจ้า
บ้านยายหกแห้งอย่างนี้เนาะ โอ้โห
มันฉลาดไอ้เหี้ย
ตากให้หนูเลย ให้มันเหี่ยวแล้วหนูก็จะ
คอมันมันไม่เคยได้หรอกไอ้นี่ ชมพู่นะ
เออโอ้สามอันได้
ได้ไหม
ห่อไหมลูก
มันฉลาดดีว่ะ
จักสี่ห้าโคมก็พอไม่ต้องห่อหลาย
ได้คิดด้วย
จ้า
ใครอ่ะดู
ยายไผ่ได้กล้วยอะไรมา
ฮะ
กล้วยน้ำว้าบ่
ไอ้นี่แหละลองดู
หนู อืม
ดูได้ไหม
เดี๋ยวให้มันแห้งเอ็นให้มันเหี่ยวหนูก็เก็บแล้ว มันเออแห้งแล้วเนี่ย ตอนนั้นน้ำท่วมอยู่เนาะ
เออคิดด้วยคิดด้วย
กล้าเดินไปเมื่อไหร่ไอแอนมันนั่งเฝ้าอยู่นะ
โอ้ไม่เอาหรอก มันเงี้ยมัน มันฉลาดนะ
อืมอืม
ไปแล้วครับ
สาครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งทะเบียนแม่น้องเท็นเด้อ ออกจนเบิดตอนนั้นก็ออกแปดหกหาเนาะ มอไซค์ แปดหาก็ออกแล้วหาหกหกหาก็ออกแล้วเหลือแต่ตัวนี้เนาะ เก้าหกก็เคยออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเก้าแปดก็ออกมาแล้ว บ้านนี้เหลือแต่เก้าหา กับ แปดหกนี่ยังไม่ทันออก ออกวนไปวนมาเจ้าของก็บ่เคยได้ดอกเนาะ ทะเบียนรถปู่คือกันนี่ นี่เหลือจะเจ็ดหาบัดนี้ แปดเจ็ดเจ็ดแปดกับหาศูนย์นี่ เนาะ บ้านคุณยายรกมากเลยเด้อพี่เอ้ย มีเพิ่นว่าสิจ้างให้ พ่อน้องเท็นไปทางให้เพิ่นก็ทันละโอนมาเนาะพ่อน้องเท็นก็บ่ทันได้ว่างซ้ำ ก็ตอบยาย วันนี้ไม่ได้ไปหายายสาเลย ไปส่งน้องเท็นแล้วก็มา มาเก็บก็ใบตองข้าง กับ บ้านยายก่อน ไผ่ตู่ ตาแตงเอ้ยไผ่ตู่จะด่าเด้อเนี่ย มีเม็ดอยู่บ่ล่ะ แกงเนาะ เขาไปโรงเรียนเบิดแล้วก็ไปเฮ็ดงานให้กันแล้วก็เงียบเหงาพี่น้องจ้ะเนาะ น้องเมย์ก็เลิกสี่โมง พอน้องเท็นพอน้องเท็นก็ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้าเนาะเฮ็ดงานได้สามสี่มื้อแล้ว บ่เฮ็ดงานได้สิได้กินพี่น้องมื้ออยู่ลาวยังว่าได้กินน้ำน้องน้ำนุ่งเนาะ เออบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ กับข้าวก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดหาอยู่หากินก็ได้อยู่ลาว อยู่พี่คันบ่หาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสิขอไผบ่ได้ได้ สิบ่ได้ซื้อแต่หัวสิไคกับข่ายเด้อนี่หน้าบ้านเฮานี่มีเนาะนอกนั้นซื้อเบิดเด้อจ้ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องใช้เงินพี่น้องเอ้ยนี่นะเห็นบ่กับข้าวเนี่ย เครื่องในไก่ห้าสิบบาท มะเขือถุงละสิบบาทก็ซื้อมาสองถุง มาฮอดนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้ะสบายดี